ตอนนี้เราได้ DJI Spark มาแกะกล่องดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ข้างในมีแค่2กล่องเองอะมีกล่องนี้ กับกล่องนี้2กล่อง กล่องนี้เป็นปลั๊กกับที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ ตัว DJI Spark อยู่ในกล่องนี้นะครับ DJI ทำนวัตกรรมใหม่ๆ มาให้คนเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะครับ ด้วยการที่รุ่นนี้เนี่ยออกมา ไม่มีรีโมทอะจริงๆมันมีนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น option ใหม่ของตัว DJI นะครับ ก็คือการใช้ร่างกายของเรา การใช้มือของเราเนี่ยในการบังคับตัว drone นะครับ ไม่ว่าจะ pan ซ้าย pan ขวา ถอยหลังเดินหน้านะครับ แล้วก็การที่จะปล่อยมันขึ้นไปเซลฟี่เรานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเนี่ย แล้วก็ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ เราจะไปลองบินกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฟ้าครึ้มมากนะฮะ เราไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถที่จะบินได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย โคตรเล็กอ่ะ จะบอกว่าโคตรเล็ก แบตเตอรี่เขาเคลมไว้ว่าประมาณ 15 นาทีนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งผมว่าเพียงพอต่อการเซลฟี่หรือว่าการถ่ายเล่นๆนะครับ คือตัว DJI ก่อนหน้านี้นะครับ ออกมาเพื่อที่จะทำ production ใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Inspire 1 Inspire 2 นะครับ แล้วก็ Phantom 4 นะครับ Phantom 4 Pro แล้วก็ Mavic นะครับ มาถึงตัวนี้ครับ คนทั่วไปใช้ได้อะคนทั่วไปที่อยากจะมีภาพมุมสูงเป็นของตัวเอง ราคา 20,000 บาทนะครับ คุณก็สามารถที่จะได้ภาพมุมสูงเป็นของตัวเองโดยที่คุณบังคับเองได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองบังคับด้านบนกันดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะโอเคนะวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ภาพจะเจ๋งขนาดไหนอ้อผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยถ่าย 4K ไม่ได้นะครับ แต่ว่าการถ่ายวิดีโอ 1080p นะครับ ผมว่าก็น่าจะเพียงพอต่อความต้องการนะ เพราะว่าทีวีสมัยนี้จริงๆแล้ว 4K มันก็มาแรงนะครับ แต่ว่าตามบ้านต่างๆเนี่ยผมว่า Full HD เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะ ยังไม่จำเป็นต้องไปถึง 4K นะครับ แล้วก็ตัว Memory Card นะครับ ใช้เป็น Micro SD นะครับ เดี๋ยวเราไปลองบินกันไปเดี๋ยวเราจะมาลอง Take off ตัว DJI Spark กันนะครับ ก็เปิดเครื่องตาม DJI ปกตินะครับ กด 1 ครั้งแล้วก็กดค้างอีก 1 ครั้งครับ พอเครื่องติดแบบนี้นะครับ กดปุ่มเดิม 2 ครั้งครับ เป็นการ start เครื่องครับผม หน้าที่ของเราก็คือ เอามือไปวางไว้หน้ามันครับ ให้มันจับมือเราก่อน พอมันเป็นสีเขียวแล้วแสดงว่าตัว DJI Spark เนี่ยล็อก position ของเราแล้วนะฮะ เราก็ pan มือไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะบังคับการ pan ซ้าย pan ขวาของมันนะครับ ทีนี้อยากจะเซลฟี่นะครับ ให้มันนิ่งๆก่อน แล้วก็โบกมือ bye bye ไม่ได้ไปแล้วเรียบร้อย นะครับมันจะไปประมาณ 3.5 เมตรถึง 4 เมตรนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเซลฟี่นะครับ นี่ ไฟสีแดงกระพริบครับตั้งท่าเลย เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการถ่ายภาพเซลฟี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียกมันกลับมาทำยังไงก็โบกมือสองข้างแบบนี้ มันก็จะกลับมาหาเราเองนะครับ แล้วก็เอามือไปรอง โหมันสุดยอดมากๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะครับว่า เมื่อกี้เราถ่ายภาพติดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าชัตเตอร์เนี่ยมาทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ แบตได้ประมาณ15นาทีนะครับเมื่อกี้เราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือ2ขีด เราบินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมคิดว่าแบตเตอรี่15นาทีเนี่ย อาจจะสั้นไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราไม่คุ้นเคยกับการใช้ gesture ด้วยมือของเราเนี่ยบังคับนะครับก็อาจจะเสียเวลาตรงส่วนนั้นไปบ้างนะครับคือถ้าเกิดว่าเราคุ้นชินกับการใช้เนี่ยน่าจะถ่ายทำได้เร็วกว่านี้นะฮะจากการที่ดูภาพนะครับผมว่าภาพเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะการขึ้นบินกับการล่อนลงนะครับจากการใช้ gesture บังคับง่ายมากๆอ่ะถ้ามันจับได้แล้วเนี่ยว่ามือเราอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ท่าทางอย่างเช่นการถ่ายรูปของเราเนี่ยแบบเนี้ย มันเจ๋งมากเลยอ่ะมันจับได้เร็วมากนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เอี้ยง DJI GO Gadget Central East View ชั้น 2 นะครับ